สวัสดีครับพี่น้องครับยามเย็นวันอาทิตย์วันนี้ครับเรามาชมทุ่งชมเขานะครับบรรยากาศที่จังหวัดแพร่ณตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับณที่นี้ตรงเป็น อา ของ จังหวัดแพร่นะครับ จะเห็นสภาพของพื้นที่ของจังหวัดแพร่จะเป็นคล้ายอ่างกระทะครับ รอบล้อมด้วยภูเขานะครับ นี่ตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ กับตำบลมันอ้อย นะ ซึ่งอยู่ติดต่อกันครับจะเห็น ท้องทุ่งนาเขียวขจีครับ ช่วงนี้เป็น หน้าฝนนะครับ ที่พี่น้องประชาชนของเราทำไร่ทำสวน ทำนาครับเขียวลูกหูลูกตาครับบรรยากาศเย็นๆครับ เห็นนู่นไหมครับทางนู้นก็ยังเป็นขอบภูเขานะทางนู้นนะ จะล้อมรอบคล้ายเป็นอ่างกระทะหมดแล้วไล่ลงเลยนะคอยไล่มาเลยนะครับบรรยากาศตอนนี้ลมเย็นมากครับสบายสบายครับ พี่น้อง มือไม่นิ่งก็ขอโทษทีนะครับ เพื่อจะให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศเย็นๆสบายๆครับ ช่องยูทูบภานุพงศ์ ทะตันนะวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยือน พี่น้อง ก็ ที่บ้านเกิดนะครับ บรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องสุดลูกหูลูกตาเขียวขจีครับ ท้องทุ่งข้าว เขียวเลยครับ ครับสวัสดีครับ ที่เห็นไกลๆนู่นก็จะเป็น ดอยช้างหมูบ นะ เป็นดอยที่สูงที่สุดครับ ต้นน้ำของจังหวัดแพร่ครับครับสวัสดีครับ